เราจะเอาชีวิตเป็นจิตวิญญาณของเราต่อสู้ เพื่อปกป้องพื้นดิน พื้นป่า พื้นสุดท้ายของเรา
จริงๆมันก็เกิดขึ้นจากกฎหมายนโยบายของรัฐ ถ้าย้อนไปก็คงไปได้ไกลเกือบครึ่งศตวรรษเนาะ คือหลังจากมีกฎหมายป่าสงวนกฎหมายอุทยานบังคับใช้ในประเทศไทยนะก็คือแนวคิดของกฎหมายเนี่ยมันมองคนแยกออกจากตัวป่านะครับ ก็หมายถึงว่ากฎหมายมันไม่เอื้อให้คนสามารถอยู่ในป่าได้ ถ้าไม่รับอนุญาตจากรัฐ คนอยู่ในป่านานแค่ไหนแล้วเนี่ยก็คือคนอยู่ในป่ามาตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ก่อนที่จะมีกฎหมายเหล่านี้ ถ้าเกิดไปดูนโยบายรัฐในอดีตเนี่ยที่มีนโยบายเกี่ยวกับชาวเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 2499 จนกระทั่งมีการตั้งศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาขึ้นมาตั้งคณะกรรมการสงเคราะห์ชาวเขาขึ้นมาตั้งแต่ปี 2500 ต้นๆเนี่ยก็คือทั้งหมดนี่คือก่อนที่กฎหมายป่าสงวนจะออกทั้งสิ้น กฎหมายป่าสงวนออกปี 07 กฎหมายอุทยานออกปี 04 ก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นมีชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นชุมชนที่รัฐเองก็ยอมรับว่ามีชุมชนอยู่ แล้วก็เข้าไปควบคุมในการที่จะ control คนที่อยู่ในพื้นที่ป่า แต่ว่าอนุญาตให้อยู่ในนั้นนะครับภายใต้โครงการต่างๆ ที่เป็นโครงการเกี่ยวกับสงเคราะห์โครงการพัฒนาชาวเขาโครงการสงเคราะห์ชาวเขาอะไรต่างๆวันนี้ ชาวเขาที่รัฐไทยเคยเรียกแต่เดิมวันนี้ก็คือกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นั่นแหละ คนเหล่านี้เนี่ยกลับถูกไม่ยอมรับให้มีสิทธิ์ในที่ดิน ก็คืออยู่แบบผิดกฎหมาย ไม่มีใบอนุญาต ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีอะไรในการอยู่อาศัยในพื้นที่ป่า ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับตัวกฎหมายถูกไหมครับเพราะกฎหมายเนี่ยมันไม่ยอมให้คนอยู่ ความขัดแย้งระหว่างคนกับป่าที่อยู่ร่วมกันมาตลอดที่ผ่านมา มันจึงกลายเป็นความขัดแย้งที่มันหาจุดลงตัวไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่าภาพคนในเมืองหรือคนชั้นกลางก็จะรู้สึกเหมือนว่าคนเหล่านี้เพิ่งเข้าไปอยู่นะเข้าไปบุกรุกป่าอะไรต่างๆเนี่ยทั้งที่ความจริงแล้วคนเหล่านี้อยู่มาก่อนทั้งนั้น อันนี้คือสิ่งที่เป็นบริบทความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกสื่อสาร หรือคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ร่ำเรียนเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้ ก็จะได้ข้อมูลผิดๆไปว่าอย่างเช่น มีวาทกรรมเรื่องชาวเขาตัดไม้ทำลายป่า ชาวเขาทำไร่เลื่อนลอย ชาวเขาค้ายาเสพติดอะไรแบบนี้ภาพลักษณ์ของคนที่อยู่ในป่าเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นลบถูกไหมในสายตารัฐ รัฐเองก็กระจายความเข้าใจนี้ให้คนในสังคมด้วย คนชั้นกลางคนในเมืองก็จะเข้าใจว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ทำลายผู้บุกรุกป่านะครับมันก็เลยเป็นความยากในการแก้ไขปัญหาระหว่างคนกับป่า ถ้าย้อนไปเนี่ย30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระบวนการในการที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องต่อสู้จากรัฐครับก็คือกระบวนการประชาชนที่ลุกขึ้นมาสู้กับรัฐก็เลยเหมือนกับเป็นข้อท้าทายร่วมกันว่าถ้างั้นก็พิสูจน์ว่าใครอยู่ก่อนก็เลยมีแนวคิดเรื่องการพิสูจน์สิทธิ์ขึ้นมาออกมาเป็นนโยบายมติครม30มิย41นะครับ แต่ว่าหลักเกณฑ์ในการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นปัญหาตรงนี้ว่าหลักเกณฑ์มันไม่ได้ถูกออกแบบร่วมกันรัฐเป็นคนกำหนดเกณฑ์ในการพิสูจน์เองเกณฑ์การพิสูจน์สิทธิ์มันจึงกลายเป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านไม่สามารถเข้าสู่เงื่อนไขเหล่านี้ได้นะครับเพราะว่าเกณฑ์ที่รัฐไปตั้งก็คือเป็นเกณฑ์ที่ ขัดแย้งต่อวิถีชีวิตของชุมชนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยชาวบ้านจึงเสียเปรียบนะครับแล้วก็ถูกบีบด้วยนโยบายเนี่ยจนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับจากเคยทำไร่หมุนเวียนเคยทำระบบเกษตรแบบพึ่งพาสุดท้ายคือต้องผันตัวเองไปสู่การทำเกษตรแบบพืชเศรษฐกิจมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องก็ยังอยู่บนพื้นที่ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองอยู่แบบถูกหรือผิดนะครับแต่ว่าภายใต้กฎหมายเนี่ยเขาก็มีความเสี่ยงให้ถูกจับดำเนินคดีได้ตลอดเวลา สะท้อนจากนโยบายคสช.ที่เข้ามาในช่วง 10 ปีเนี่ยนโยบายทวงคืนผืนป่านี่เห็นชัดว่ารัฐอยากเอาป่าคืนรัฐก็ใช้มาตรการทางกฎหมายไปบีบไปยึดที่ดินของชาวบ้านมาไปจับกุมดำเนินคดีนะครับมันก็จึงเป็นพื้นที่ที่พี่น้องอยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลา คือมันต้องเป็นการกำหนดเกณฑ์ร่วมกันคือประชาชนควรจะมีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์ร่วมกันว่า หลักการในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนเนี่ยแนวคิดเรื่องการดูแลทรัพยากรการใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องเป็นหลักเกณฑ์ที่ชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบในการกำหนดหลักเกณฑ์ในการวัดกันว่าตกลงแล้วชุมชนสามารถจัดการดูแลทรัพยากรได้บนเกณฑ์อะไรที่มันจะนำไปสู่ความยั่งยืนตัวชี้วัดเรื่องการจัดการเรื่องการปรับตัวอะไรต่างๆเนี่ยเพราะแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมอีสานภาคใต้ภาคเหนือมันจะมีบริบทของการจัดการทรัพยากรที่แตกต่างมีวิถีวัฒนธรรมที่แตกต่างก็คือต้องยอมรับภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาอยู่กับทรัพยากรมาต้องเอาส่วนนี้มาประกอบในการที่จะกำหนดร่วมถ้าเราจะพิสูจน์สิทธิ์กันก็ควรพิสูจน์สิทธิ์ในแง่ความสามารถของชุมชนในการจัดการทรัพยากรรัฐควรจะเข้ามาช่วย support ช่วยสนับสนุนให้ชุมชนสามารถจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนครับก็คือรัฐเองก็ได้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรกลับมาชุมชนก็ได้ประโยชน์จากการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรด้วยผมคิดว่าอันนี้เป็นแนวคิดที่เป็นเอ็นของโลกในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน